สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์พยากรณ์มาแล้ว
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน อาจารย์โอมาแล้ว
ถึงต้องออกจัง
พรุ่งนี้เช้าต้องรีบออกแต่เช้ามืด
จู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  พุทธนะมิตังปะเดชะปะเดชะสมุปนิพันธมหาเวมุพุทธะ พุทธนะมิตังปะเดชะ ปะเดชะ
มาครับกดแชร์ออกไปเซ่ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น มากันแล้วก็กดแชร์ออกไปก่อน
ยิ่งมืดยิ่งออกมาเหรอเนี่ย
เออ วันนี้วันสุดท้าย
กลางวันเป็นอย่างนั้นปะ
ฮะ
กลางวันเป็นปะ
ก็มานี่
กลางวันก็ติดเหรอ
อืม เดี๋ยว อ๋อกลางวันไม่เท่าไหร่เช้าไม่เท่าไหร่บ่ายหนึ่งอะคนเริ่มเล่นนะ กดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
นกสี่สิบสองดวงถูกหวยในวันพรุ่งนี้ จะถูกไหมคะ
เราจะมาดูกันว่าพรุ่งนี้
นกสี่สิบสองนะคะ ดวงถูกหวยจะถูกไหมพรุ่งนี้
ไม่ถูกอ่ะไม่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 ถูก
ไม่เป็นอย่างที่น่าพอใจนะคะ บอกได้แค่นี้
อืม
ไม่เป็นอย่างที่น่าพอใจ
กดแชร์ออกไป
จะถูก จะถูกหรือไม่ถูกก็ตามไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับคุณ มีเปอร์เซ็นต์ว่าจะไม่ถูกหรือถูกน้อยมาก หรืออาจจะไม่ถูกเลย
เอามาเข้ามากดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นตามด้วยอายุและตามด้วยคำถามครับ ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับเข้ามากันได้
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อน เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วกดแอดเพื่อนนะคะไปแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์พอแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาแต่อย่าถามสองพยางค์การงานอย่างนี้นะคะ อย่าถามสองพยางค์การเงินอย่างนี้นะคะ ถ้าถามความรักขอสถานะด้วย โสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วค่ะ
นะ เข้ามากันได้
โสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วค่ะ
หรือมีผัวมีเมียเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนเป็นบ้านหลังที่หนึ่งสองสามสี่ ถึง
แชร์แล้วปูพรุ่งนี้จะมีโชคทางการเงินไหมคะ
ไม่มีครับไม่ได้ดังหวังสักอย่างพรุ่งนี้ไม่โกหก
เสียเสีย เสียใจเสียใจ ผิดหวัง
กดแชร์ออกไปเซ่ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย แน่ดูนะอาจารย์โอเก้าสิบเก้าแชร์ นะดูอาจารย์โอนะเออแล้วกดแชร์ออกไป ดูอาจารย์โออารมณ์ดีอาจารย์โอยิ้ม นะอาจารย์โอยิ้มไหมอ่า
โอ้เมียจะทำทำเสียงอย่างนี้ออกอากาศด้วย
โอ้เร็ว กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะวันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะในรอบวันนี้โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานแล้วนะ เมื่อวานเราก็หยุดพักไปหนึ่งวัน เหนื่อยเมื่อวานเหนื่อย เดินทางกันทั้งวัน อืม
อดนอนด้วย แล้วนั่งอยู่ตรงกลางเป็นปลากระป๋องเลย
อืม
นั่งขาแข็งมาทั้งทั้งตลอดทั้งการเดินทาง เดินโดนบีบนั่งอยู่ตรงกลาง ขาจะปวดนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อน เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถาม ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาแต่อย่าถามสองพยางค์นะคะ มีปัญหาการเงินอะไรถามมาเฉพาะเจาะจงเลยนะคะอย่าถามสองพยางค์อย่าถามสามพยางค์ ถ้าถามมาใช่จะถามใหม่นะคะ วันนี้ก็วันสงกรานต์วันสุดท้ายละวันที่สิบห้านะคะ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อน เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูข้างหน้านี้ด้วยไพ่ยิปซีมีผลสามวันนะคะ มีผลสามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูดูได้ทุกข้อทุกเรื่องถ้าดูส่วนตัวนะคะ
อ่ะมากันได้นะครับเวลาเหลืออีกสิบนาทีสุดท้าย อะไร อาจารย์โอก็มาเป็นประธานกันแล้ว นะไป อาจารย์โอมาเป็นประธานแล้วนะ ชื่ออะไร
แชร์แล้วค่ะนุกแชร์แล้วจริงๆนะคะสี่สิบ
อามา
แฟนหนูจะกลับมาหาหนูไหมคะในสามวัน
มีโอกาสได้คุยกันนะไพ่เป็นไพ่สามเหรียญ ตีความว่ามีโอกาสได้คุยกัน ปรับความเข้าใจกันได้ว่างั้นนะ ถ้าได้คุยกันแปลว่าก็ต้องมันต้องเคยได้เจอกันหรืออาจจะคุยกันได้อะไรเงี้ยปรับความเข้าใจได้ไพ่ว่างั้นนะ มากดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์
สวัสดีค่ะอาจารย์เทวานะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถาม ใครแอดเพื่อนแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้ว
แชร์แล้
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ
ว ให้มีผู้แชร์ขึ้นเด้อนะ
สวัสดีนะคะ ทุกท่านใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ
นะ เอากดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ อ่าเดี๋ยวโฆษณาก่อนโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิม ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา และขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้
ศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ
นะตามนี้ครับและนี่ครับ Facebook ครับนะวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก อาละเวลาก็อีกห้าอีกประมาณสามนาทีเศษก็จะหมดเวลาลงแล้ว นะ วันนี้เราก็มากันพอหอมปากหอมคอ นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ เหลือประมาณ
สามนาทีเศษ
ห้านาที
ห้านาที
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
เออ กดแชร์ออกไป วันนี้เป็นวันสะเดาะเคราะห์ นะ หมายถึงสะเดาะเคราะห์นี่หมายถึงว่า บุญอยู่เหนือบาป นะ บุญต้องอยู่เหนือบาปถ้าสะเดาะเคราะห์จริงอะนะ นะสวดมนต์กันทุกวันนะสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาวุหเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายะทโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสา มามาพุทธสสวาโหมสวัติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร นะไปสวดมนต์กันนะเสริมดวงเสริมราศีโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน อาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานกันแล้ว
อีกสามนาที
ฮะ
เหลืออีกสามนาที แต่หนึ่งคน
นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อคีทานังวรังคันทังสิวริจมหาเทรัง อหังวันทามิ
ทุรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวารีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
คุณต้าพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมคะ ไม่
ไพ่ไม่ให้คุณด้านการเสี่ยงโชคครับว่าตามจริงไม่มีโกหก เอาล่ะเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้วโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
ขอดูบ้างได้ไหม
ดูอะไร
ว่าจะถูกไหมอ่ะ
เปิดเลย
ท็อปเปิดเดี๋ยวท็อปหยิบมาใบนึงจะถูกไหม
อาจารย์โอหยิบเลย
ฝากไปซื้อ
ไม่อาจารย์โอเป็นผู้ซื้อ แต่ก็ว่ามันไม่มีใครมาขายหวยนะเนี่ยสองสามวันนี้
อืมนี่
เอออาจารย์โอจะลองซื้อแล้วรอบนี้ มา
ก็เดี๋ยวฝากท็อปไปซื้อไง จะได้จริงมาไม่รู้เนาะ แต่ยังไงก็ต้องได้เงินอยู่แล้วอ่ะ
พรุ่งนี้จะได้เงิน ได้ของฝากแทนพ็อกเก็ตบุ๊กพรุ่งนี้ได้เงินอยู่แล้วเออ
ใช่ไหม
เออ
หมดเวลา
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน อาจารย์โอก็ได้หมดเวลาลงแล้ว เราก็จะไปแล้ว สวัสดีครับ